ไป ว่า เดี๋ยวใส่ยา ยาสองซอง
เฮ้ยบ่แม่นหรอกกาแฟแล้ว
เอาอีนั่นไปใส่
ว่ากูกินเบิดแล้วบ่มึงกู
ว่ะบ่กินแต่คนอีด่วนแล้วว่ะ
กูก็บ่สั่งปัญหาหรอกกูก็บ่สั่งชีวิตไอ้กูดีๆเบิดทุกสิ่งทุกอย่างล่ะ
แม่งที่
ยังอีกเรื่องบัดนี้ชีวิต
ไอ้พวกเจ็บบอก
เมื่อคืนเกิดแบบกินแล้วเราสั่งปัญหา
เอาน่ะลาบไปไว้บ่
มองหน้า มองหน้ามองตรงเดี๋ยวลง YouTube ครับวันนี้
มันกระเทิงอยู่นั่นดิ
แซ่บบ่แซ่บ
มาลาบไก่
แซ่บบ่นี่แหละ ลง YouTube เอายอดไลค์กัน
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
1 ล้านวิวเท่ากับ 20,000 บาท
กินข้าวแซ่บ
เออปะ
เอาอีกบ่กองเขาอีกบ่เขามีเลยเนี่ย
ตักไปอย่างมันหน่อย
ตักยังแกง
พอแล้วพอแล้ว เน้นมาถึงดู
แน่นก็นั่นดิแต่ยังไม่เลยจะแกงเอาแน่นอนบ่
แม่ก็ยักขึ้นไม่หันเอายังไงไม่กินข้าว
กินแกงนี่
เอากินกินกิน
แกงสีเขาไม่แกง
เอาไป
เอาซีดมาแต่มันก็เมีย
นี่วะ
ทำไมเดี๋ยวมันซีดกับเมียมันเลยขี่รถกลับไปกับมามันก็ซีดก็มันเลย มางานอย่างนี้
ไม่ออกอ่ะ
เมียไม่ออก
ลูกไม่ออก
เพราะว่าเขาไปหาไม่อ่านเออไม่จอดนะ
มาขี่รถกูเจ็บพี่เห็นมาขี่รถกลับไปเอ้ามันซีดกับเมีย
เอามากินไก่ป่ะ
ไม่กินแต่
บ่มักป่ะ
มันจะเป็นโลโก้นะ โลโก้โลกสิบ
แต่มันก็บ่งาม
ไหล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 
มันก็ผู้ใครอยู่
อันนี้ เดี๋ยว3 นาทีเดี๋ยวอยู่ลง YouTube ให้เบิ่ง
จอดที่เขาทางน้องยังไปยังอ่ะ
อย่าง
ว่าเพิ่งอยู่เขาอ่ะนี่นี่ต้องกินนี่เอาไปทาง
มันมีอีกอยู่กอง
แม่ตัวมันดีแบบกิน
ต้มนี่แบบเยี่ยม
มันบอนเปื่อยไก่เอาปิดยังว่าเขาสิกินอยู่นี่แหละกองเขา
เอาไปพูด
อันนี้กองเขานี่เขาปิดไว้สักวันมัน
ปิดไม่ยัง
ข่อยว่านี่เจ้ากินน้ำข่อย เอาให้เพื่อนกิน
มันบอนเปื่อยนี่ยังบ่ได้เฮ็ดกิน
ตกหวาน
เจ้า
เบอร์ลูกก็เห็ด
แซ่บอ่ะ
ไก่มันเปื่อยไก่แอ่นขาเล่นอยู่
แซ่บบ่ก็
เหนียว
เหนียวอยู่มันได้เปื่อย
เดี๋ยวมื้อนี้กูว่าไปกดธนาคาร
เทใส่หม้อต้มมันคือให้กินไหม
แม่เมื่อคืนลุงเสือมาซิมตำรวจซิมมาเอาลุงเสือ
มาถามหายืมเงินอยู่นี่นี่โกโก้บอกไปหายืมเงินประยุทธ์
ไปยืมเงินประยุทธ์เพื่อน <laughs> กวนตีนเนาะ ประยุทธ์เว้ยไปยืมเงินประยุทธ์มา
ประยุทธ์
มาสามสิบได้เนาะ
เอาไปอยู่เขาแจกเงินเนาะมันสิยืมไปยืมได้สิบ่เป็นหยัง
ยืมเงินไปหยุดเรื่องไปหยุดรวยเหรอ
ลุงป้อมก็ได้
ยังไงลุงป้อม ผู้เอกคือลุงป้อม
ปาลีนาก็ได้
ปาลีนะ มึงก็ไปทั่วทีบแล้ว บักกวักซับหัวมึงอยู่
โตขาวจนพูดได้ไหมอาบน้ำไหม
ตัดผมบาบน้ำ
คุณน่ะขาวจนพูดเลย
โอ้ยมันเป็นผู้เบาไหมเนี่ยนั่น
ว่าบ่ได้เฮ็ดมัน
มันสิดิเมียมาย้ำนี่แหละยังไง
หลายอยู่ฉีดสองเข็มกระเท้าฉีดจะออกพรรษา
ต้องสีให้มัน ตัดคนเอาให้มัน
โอ้ยหมอกระทุใหญ่เพราะว่าสิมาส่งว่าแม่หนูว่าเนี่ยแต่ว่ามาเดี๋ยวก็สิถาม
เอาพวกสร้างมาคนนั้นมึง
ไม่ทำอะไรก่อน
มันได้เขาโทรมาร้าน
ลูกมา
ไม่หากินข้าว
เออรถบักเสียงมันไอ้คันสีเงินมา
เสียงมาหน่อย
เขายังไงหากินข้าวโทรมาหามันเห็นยังไงแบบนี้ วันนี้เป็นแล้ว
เคยกินมันนี่เฮ็ดเข็มใหญ่
มื้ออื่นมากินอะไรยายไปซะ มีผักอ่ะ
กินนี่กินนี่ล่ะ
มื้ออื่นกินแค่
เดี๋ยวลุงสวัสดีลง YouTube เรียบบัน
จะไปซื้อไก่ มีผักแล้วมีผักอันแล้ว
เว้นของอีน้อยบอก
ก็ยังว่านะ
บอก